มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลังเผย 20 เมษายนนี้ คนยื่นอุทธรณ์ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ต้องเตรียม 3 ภาพไว้พิสูจน์ค่ะ นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลัง เผยนะคะ มีผู้มาลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท ผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดอยู่ที่ 27.5 ล้านคน โดยคลังได้จ่ายเงินไปแล้ว 3.2 ล้านคนค่ะ รวมเป็นเงินกว่า 1.5 หมื่นล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนครบทั้งหมดภายในวันที่ 19 เมษายน และจะเปิดให้ผู้ที่ไม่ได้รับเงินนะคะ ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์มากกว่า 1 ล้านคนค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายนนะคะ กระทรวงการคลังจะคัดรายชื่อแยกเป็นรายจังหวัด ส่งไปให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยกันคัดกรองนะคะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากการคลังจังหวัด ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ โดยผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์จะต้องเตรียมรูปภาพ 3 ภาพนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาจริง ก็คือ 1 รูปถ่ายของผู้ทบทวนสิทธิ์ 2 รูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน 3 รูปถ่ายหลักฐานการทำงาน เช่น รูปถ่ายกับร้านค้า หรือว่าเอกสารยืนยันตัวตนนะคะว่าทำงานจริง ตัวอย่างเช่น สลิปเงินเดือน บิลค่าเช่าแผง สัญญาการเช่าร้าน เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ